ถามมาต่อไปอยู่ทางเมืองไทยได้หยังกินง่าย ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai นึ่งกุ้งใหญ่กับตำบักหุ่ง ลวกผักกะมี เสิร์ฟหน่อไม้กับต้มบักหอย กินแล้วเห็นสวรรค์น้อยๆ คักบ่ค่อยของแซ่บอีสาน ถามมาต่อไปแล้วอยู่ทางเมืองไทยเขาบ่อนแล้วไป ส่วนทาง Ow-Ti-Sabai-Jai ตอนนี้บ่หลายแง่นง่ายตายคืน ทั้งกินทั้งฮ้อง เสียงดังก้องกับแจแลนแจน มาเด้อ มาม่วนใส่เสียงแคน แจแลนแจนทุกวันเสาร์อาทิตย์ แจแลนแจน เสียงพิณเสียงแคนม่วนคัก คนเป็นตาฮัก ก็คือคนกดแชร์กดไลค์ ฝากแน่เด้อพี่น้อง ใส่ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai ฝากยูทูบเบอร์น้องใหม่ลูกหลานพ่อพลันชัยจากเมืองร้อยเกิน ลำเตยกะม่วน อยากสิชวนให้มาม่วนนำกัน ลำเพลินก็ว่าสู่ทั่วนั้น ลำขอนแก่นก็ว่าม่วนคักหลาย ฝากกดแชร์กดไลค์ยูทูบเบอร์น้องใหม่ บุญแล้วจังมา ซอยฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai เด้อค่ะ บุญแล้วจังมาอย่าได้ว่ากัน ซอยฝากกดไลค์เด้อค่ะ บุญแล้วจังมาอย่าได้ตีกัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมา Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินท่านผู้ชมเด้อ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดกินอย่าตีกันท่านผู้ชม ตีกันความดันมันสิขึ้นพี่น้อง เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม ส้มตำพี่น้อง ถ้าเราจะรู้สึกว่าสิกินส้มตำเสมอนะพี่น้องเด้อ กับปลาทอดพี่น้อง ปลาขี้โกทอด ปลาอีหยังบ่ฮู้หรอก ยายเตือนขาย เอามาขายมั่ง มันก็ค้างอยู่ตู้เย็นลองๆ ลองๆ อย่างนั้นแหละท่านผู้ชม เราก็เลยเอามาทอด ถ้าเรากินไม่หมด เราคิดว่าจะตำใส่มะม่วงท่านผู้ชมเนี่ย เอาไปโขลกๆ ให้ละเอียดบดๆ ท่านผู้ชม แล้วก็เอามาตำใส่มะม่วงนะพี่น้อง ถ้ามะม่วงมันไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่นิดนึง เราก็จะใส่หอมแดง แล้วก็ผักบัวนะพี่น้อง หอมบัว หอมบัว แล้วก็ผงชูรสจักหน่อย เพราะปลามันเค็มแล้ว บ่ต้องไปใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ มันเค็มแล้ว เราก็ใส่ชูรส ใส่ข้าวคั่วนำก็ได้พี่น้อง เป็นก้อยปลา ก้อยปลา คือก้อยขี้กะปอมท่านผู้ชม ก้อยขี้กะปอม ใส่ข้าวคั่วนำ พริกป่นนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง โอ้ย เบาหวานขึ้นแล้วล่ะ อยากจะบอกว่าม่วนหลายท่านผู้ชม ไปงานลาวเมื่อคืนเนี่ย ม่วนคักม่วนหลายท่านผู้ชม <laughs> ร้องใส่ดนตรีสดๆ ได้อยู่เด้อ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นบ่ได้ มันจำท่อนที่ขึ้นบ่ได้แหม มันต้องจดใส่มือไปนะพี่น้องเนาะ จำแต่หม่องขึ้นน่ะ <laughs> ถ้าดนตรีมันไม่ส่ง มันก็จะจำเนื้อไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นโบรักสีดำอย่างเงี้ย มันต้องมีแต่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  แม่นบ่ <laughs> เอาไปเลยพี่น้องได้ จำอิหยังได้ก็ไปเลย ลอยไปเลยนะ ไหลไปเลย <laughs> ผักกับมันก็สิมีกะหล่ำนะพี่น้องเด้อ โอ้ย ส้มตำอยากผักผู้ชม น้ำลายไหลผู้ชม น้ำลายไหล หิวข้าว ขณะนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วบ่ โอ้ย ข้าวเที่ยงนะพี่น้องเด้อ นี่แหละข้าวเช้าเฮา เนี่ย ปลาขี้โก๋ท่านผู้ชมเนี่ย ปลาทอดกรอบๆ เนี่ย แล้วก็ไปตำใส่มะม่วง เป็นคือก้อยขี้กะปอมเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นคือก้อยขี้กะปอม เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง เมื่อคืนต้องขอขอบคุณคุณนายนะคะ คุณนายนั่งรถไปเป็นเพื่อน <laughs> มันบ่ไกลท่านผู้ชม เฮาก็ได้พากันไป ประมาณ 30 นาที จากบ้านคุณนายไป 30 นาที จากบ้านเราไปก็ 35 ต้องสิบอกว่าแซ่บๆ เมื่อคืนน้องแนนตำบักหุ่งแซ่บแซ่บน้องแนน โอ้ย กินฮอดสันหางเลย เอ้ย เนี่ยรสเขาไหม อันนี้เป็นตำซั่วพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่ง ตำซั่ว ตำซั่ว ตำซั่วก็กินกับข้าวคือเก่า เฮาเป็นคนมักข้าวเหนียว แบบ นี่แหละรสที่เฮามัก รสน้องแนนเนี่ย วันหยุดก็จะทำความสะอาดบ้าน ไข่ก็แซ่บจ้ะ หอม ไข่แฝดจ้ะ <laughs> สุดยอด อันนี้เอามาโซ่สำหรับว่ากิน เมื่อคืนนี้เฮาก็สิไปสวยหน่อยหนึ่ง ไปสายหน่อยหนึ่ง รอคุณนายอะ คุณนายบอกทีแรกโทรมาว่าจะปิดร้าน early เปิดปิดร้านเร็ว เพิ่นว่าจะไป สัตว์ทางนี้แล้วลูกค้ามาช่วงสิปิดร้านเพิ่นว่า <laughs> พนักงานก็เมียแล้วบัดเนี่ย โอ้ย ออกบ้าน 3 ทุ่มกว่า ท่านผู้ชม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มวะ <laughs> ดนตรีเขาชวนไปร้องนำ เอ้ย ไปบ่ได้บักหลาสนุก งานหลาย <laughs> บ่ทันดังกันเองโตเลยท่านผู้ชม <laughs> บอกตรงๆ งานหลายไปไสบ่ได้ท่านผู้ชมนะ <laughs> ไปไสบ่ได้อีเดียว งานโรงเรียนสิเข้าแล้วเนี่ย เดือนหน้าเนี่ย เริ่มแล้ว งานแต่งพร้อม บ่ไปไสเหรอ อยู่ใกล้ๆ นี่ ชั่วโมง 30 นาทีไปได้อยู่ หลังเลิกงานไปได้อยู่ couple hour ใครนั่งรถ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไปวะล่ะ พาคุณนายปลดปล่อยเสีย <laughs> คุณนายได้ปลดปล่อยแล้ว คุณนายก็ โอ้ย แฮปปี้มากเลยนางอะ กินเบียร์แค่กระบอกเดียวนะ คุณนาง ฉันเมาแล้ว <laughs> โอ้ย เหลี่ยมตา <laughs> กระบอกเดียวมันกระป๋องเดียวแหม เบียร์กระป๋องเดียวเมาปะนะ โอ้ หายัง เหลี่ยมตาแหม มันเหลี่ยมตาแหม ส่ำนั้นมันสนอง <laughs> จับแล้ว โอ้ย เอามาโซ่สม มันเค็มแล้วมันกินบ่เข้ากัน มันบ่เข้ากับส้มตำ ส้มตำ ต้องมาใส่ชูรส แล้วก็ตำใส่มะม่วง เป็นก้อยขี้กะปอม ขี้กะปอม ขี้กะปอม ภาษาไทยเรียกกิ้งก่าเด้อพี่น้องเด้อ กิ้งก่า ตำหลายจะมีนั่งมาเนี่ย โอ้ย รอบสองรอบสามพี่น้อง วันหยุดมันมีรอบสองรอบสาม หมู่บ้านเนี่ย ห่อตำบักหุ่งไปนำ บ่ได้กินหรอ ก็สิบ่ได้กิน ลูกค้าน้องแป้งหลายโพด ทุกชั่วโมงอะ <laughs> ลูกค้าเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ลูกค้าน้องแป้งทั้งวันเมื่อวานอะ จะเอาส้มตำมากินมันก็กระไรอยู่นะ มันจะเหม็นน่ะ เพราะว่าห้องเรามันผ่านห้องเขาไง <laughs> ก็เลยห่อมากินบ้าน เอากลับมากินบ้านนั่นก็เอา สุดยอดทุกคน กินกับคุณนายเนี่ย คุณนายมักกินอะ เผ็ดไหม โอ้ย อายุป่านนี้สิมาย่านเผ็ดว่าเผ็ดอยู่สนอก ถ้าตำส้มตำอะ ทำไมต้องถามว่าเผ็ดไหมอะ อายุป่านนี้จะมาถามทำไมว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด <laughs> กินบ่อยๆ มันก็ต้องชินแล้วล่ะ มันต้องไม่นี่หรอก <laughs> ไม่ใช่เด็กอะนะ เผ็ดไหมคุณแห้งเหรอ โอ้ยสนอง มันไม่เกินเผ็ดไปหรอก ก็ว่า <laughs> ไม่อยากเล่นน้ำเจ้า <laughs> ไม่กลัวทำไมกับเผ็ดนะ มันก็แค่เผ็ด <laughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เขาก็กับหุ่มแหม คักบ่ เปรี้ยวนำหวานตาม เปรี้ยวนำ เค็มตาม แล้วก็หวานนะพี่น้องเนาะ รสชาติเนี่ยแซ่บ ที่เราชอบกินอะ โอ้ เผ็ดจัง แซ่บลึก แซ่บลึก มื้อนี้ครึ้มหมดมื้อพี่น้องเนาะ ว่าหิมะตกมื้อนี้ครึ้ม ครึ้มบัดนี้ก็สิหนาว ตัวบัดนี้ก็เย็นลงบัดนี้นะ กับถนนก็เป็นน้ำแข็งตัวบัดนี้ โอ้ย เป็นสั่น เราจำได้ว่าถ้าหิมะตกมันจะตกมาทางวอชิงตันก่อนนะพี่น้องเด้อ มันนี่ตกมาทางยุโรปก่อน คันทางยุโรปก็จะโพสต์มาว่าหิมะตกอ่ะ บ่ถึงอาทิตย์มันก็มาทางพี้ แปลกบ่ โอ้ แซ่บ ลืมห่อส้มตำให้คนสวย รสชาตินี้เพิ่นมัก โอเคพี่น้อง เพิ่นเซิญมาก็สิได้ไปเหมือนกันน่ะ เพราะนักดนตรีเพิ่น คันเพิ่นมาเชิญก็บ่ไปดอกว่ะ มั้ง <laughs> ไปคือเก่าแล้ว คนเรามันก็จะบอกต่อนะพี่น้อง เวลามีการมีงานน่ะ สำหรับคนไทยในต่างประเทศเนาะ เวลามีการมีงานเพิ่นสิบอกต่อกันเนาะ คนมักม่วนคือกันซี้นะ คอเดียวกัน เฮามักม่วนจริงพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ดื่มเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเอาดื่มให้เฮาก็เกรงใจอะเด้ เฮาบ่ดื่มเด้อพี่น้อง เราเป็นคนชอบปาร์ตี้ก็จริง แต่เราไม่ดื่มนะท่านผู้ชมนะ เราไม่ดื่ม ดื่มได้ก็แค่แก้วเดียว ถ้าเราจะไปขับรถไปงาน เราไม่ดื่มหรอก เรากลัว กลัวตำรวจจับแล้วพี่น้อง อยู่ในกฎหมายมันแรงท่านผู้ชม กฎหมายแรงมากเลย เมาแล้วขับยึดใบขับขี่เลย เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็ยึดใบขับขี่เห็นบ่ แล้วก็คันเฮาว่าบ่ดื่มก็บ่มีผู้มาบังคับเฮาดอกพี่น้อง มันอยู่นำเฮาดอก จ้ะ เฮาเคยไปปาร์ตี้ ผู้ใดน้อ ตอนนั้น เล่นมาบังคับกันมันบ่ได้ท่านผู้ชม บังคับกันบ่ได้ เราไม่ดื่ม เอามาหมด หมด พะนะ เชิญ เชิญ พะนะ หมดจั่งใดหั่นบาดเนี่ย <laughs> คือถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่สะดวกนะพี่น้องเด้อ จะไม่สะดวกไปอีกประมาณนั้นน่ะ หมด หมด พะนะ โอ้ย หลังจากเราหมดแล้วกูก็สิหมด ว่าซั่นเนาะ <laughs> โอ้ย คือว่าไปปาร์ตี้บ้านพี่นางอ่ะ พี่นางไม่เคยบังคับให้ดื่มเหล้านะคะท่านผู้ชม เอาที่สบายใจ ใครอยากดื่มก็ดื่ม เราไม่ต้องไปบังคับหรอก ให้เขาสมัครใจดื่มอะ รินรินรินมา เอาดื่มหมด หมดพะนะ โอ้ย เซาละสู เซา เซา ซะน้อง <laughs> หลังจากหมดแก้วกูก็จะหมดเหมือนกัน <laughs> หมดชีวิต <laughs> บางครั้งถ้าเราดื่มเยอะๆ นะ หัวใจมันเป็นยังไงไม่รู้อะ เรารู้ตัวเราดีเราก็ไม่ดื่มนะพี่น้อง บางคนน่ะ นินทาคนบางคนก่อนนะ <laughs> กึ๊บไปแก้วหนึ่ง ยิ้มสนุกอ่ะ กึ๊บไปแก้วสอง กึ๊บไปแก้วสาม หาเรื่องแล้วตาเนี่ย หาเรื่องแล้ว <laughs> อันนี้ฮู้กันเด้อ อันนี้ฮู้กันนะว่าแม่นไผเนี่ย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับพี่แก้วนะ <laughs> เออ เราพระเจ้าอย่าหัวนะ <laughs> พี่แก้ว ดื่มไปกึ๊บเดียวเนี่ย เอ้ย มันและแก้วเดียวเนี่ย มัน มัน <laughs> แก้วสองกึ๊บ หน่อยหนึ่งนะ แก้วสาม <laughs> เอ้ย อาดักดัก <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่นะ ที่นินทานะ <laughs> อันนี้มันเป็นอัตโนมัตินะพี่น้องเด้อ มันบังคับบ่ได้ คือว่ามันสิออกอาการเหล้าเนาะ สันเทินว่าเหล้าเปลี่ยนนิสัย ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย อาดักดัก <laughs> พอ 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 เดี๋ยวพี่แก้วสิด่า <laughs> ม่วนคือเก่าหั่นล่ะ